สวัสดีค่ะ มโน and Kissi channel นะคะ วันนี้มโนจะพาเพื่อนๆนะคะ มาตามติด การทำงานของมโนนะคะ ใน1วันว่ามโนทำอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ช่วงโรคระบาดนะคะ เราต้องเตรียมตัวยังไงในการทำงานนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เลยนะคะ มาดูหน้ากากนะคะ หน้ากากอนามัยที่เราใช้นะคะ ในที่ทำงานของมโนนะคะ ก็จะใช้แบบหนานะคะ อย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ มี เป็นแพ็คอย่างเงี้ยค่ะ เป็น ถุงละชิ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีแบบให้เห็นข้างหลังนะคะ ว่าเราต้องใส่ยังไงนะคะ อันนี้ เนาะมโนก็ให้ดู อันนี้ตัดไปก็เป็นถุงมือนะคะ ถุงมือตามไซส์นะคะ แล้วก็หน้ากากพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น หมวกนะคะสำหรับใส่เก็บผมนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตกลงในช่วงระยะเราทำงานในช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะมโนหยิบขึ้นมาให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะอันนี้เราก็มาคลี่ออกมันก็จะเป็นหมวกสวมใส่หัวได้นะคะ เดี๋ยวถัดไปมโนก็จะพามาดูอันนี้เป็นน้ำยาล้างมือเนาะ ก็เป็นแอลกอฮอล์เช็ดมือทุกครั้งที่ทำงานเสร็จหรือหยิบจับอะไรเราต้องมาคอยเช็ดมือตลอดนะคะ เพื่อความสะอาด อันนี้ก็เป็นชุดนะคะ ชุดที่เราจะใส่ชุดปลอดเชื้อเนาะเราจะใส่เพื่อที่ทำงานนะ เดี๋ยวมโนก็จะสาธิตให้ดูนะคะว่าใส่อะไรยังไงแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ถุงพลาสติกสวมรองเท้านะคะ ที่มโนดึงๆอยู่นะคะ เราจะ สวมไปที่รองเท้านะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะที่อยู่บนโต๊ะนะคะ ก็ ใช้ได้ทั้งหมดนะคะ ใช้เกี่ยวกับงานของมโนทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในทุกๆวันนะคะที่ต้องทำนะคะเนี่ยหลังจากที่ สวมเรียบร้อยแล้วเนาะมโนก็จะใส่เสื้อคลุมปลอดเชื้อนะ ใช้ได้ครั้งเดียวนะคะ ใช้ได้ครั้งเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวจะสวมให้ดูนะคะว่าสวมใส่แบบไหนนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่จะโล่งนะ เพราะว่าเราใช้แล้วก็ดึงทิ้งเลยเนาะ เดี๋ยวมโนจะสวมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สวมอย่างแบบนี้เลยนะคะ ตามภาพเลยนะคะ ตามที่มโนใส่เลย ในเสื้อนะคะจะมีรูขึ้นมาแล้วเราก็เอานิ้วโป้งเสียบเข้าไปนะคะ เสียบเข้าไป แล้วก็มัดเสื้อเรานะคะให้พอดีนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ผ้ามันก็จะยาวแล้วก็มัดมาด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ จากนั้นมโนก็จะใส่หมวกนะคะ หมวกสีขาวที่ให้เพื่อนๆดูครั้งแรกนะคะ ค่ะเพื่อที่ว่าเราจะเก็บผมนะคะ ไม่ให้ผมตกลงมานะคะ เดี๋ยวมโนจะสวมหมวกใส่ไปเลยนะคะ นะ แล้วจากนั้นมโนจะ สาธิตการใส่หน้ากากนะคะ เดี๋ยวมโนจะเปลี่ยนหน้ากาก เดี๋ยวเอาชิ้นใหม่ออกมานะคะ เดี๋ยวดูกัน อันนี้ค่ะ ก็เป็นหน้ากากที่มโนแนะนำตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มโนฉีกออกมานะ ก็จะมีพับอย่างเงี้ยค่ะ มีพับอย่างนี้แล้วก็คลี่ออกมา คลี่ออกมานะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้ด้านที่เป็นเหล็กข้างบนนะคะ ใช้ติดกับจมูกนะ แล้วก็กดเข้านะคะ แล้วก็สวมใส่พอดีนะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ มโนก็ยังจะใส่หน้ากากเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ มโนจะใส่หน้ากากแบบนี้นะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ ทับลงไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใส่แบบนี้ อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อ ความปลอดภัยเนาะของเรา นะคะก็จะต้องใส่ให้แน่นหนานะคะ พอสมควรนะคะ แล้วก็เสื้อของมโนนี่ก็จะเป็นนิ้วโป้งนะคะ โผล่ขึ้นมาแล้วก็จะใส่เข้าไปทับเข้าไป แล้วก็ใส่ถุงมือ ทับเสื้อนะคะ แล้วก็เราเอานิ้วโป้งเราตะขอเกาะ ตรงตะขอนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือทับเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้ปิดมิดชิดนะคะ นี่ ค่ะ อันนี้ก็เป็น กิจวัตรที่มโนต้องทำทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้มโนต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมมโน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ